รายการสัญจรปลอดภัยกับกรมการขนส่งทางบก ห่วงใยคุณ ขับรถอย่าใจร้อน เอื้ออาทรกับเพื่อนร่วมทาง
และเหมือนเดิมในช่วงสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์นะคะคุณผู้ฟังเรื่องของการร่วมกันรณรงค์นะคะสร้างอองค์กร ปลอดภัยไปด้วยกันนะคะอย่างที่เราได้ประชาสัมพันธ์แล้วก็เน้นย้ำในตลอดทั้งสัปดาห์นี้นะคะร่วมกันสร้างวัฒนธรรมความปลอดภัยทางถนนให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนขับขี่ใส่ใจมีวินัยเคารพกฎปฏิบัติเป็นกิจวัตรประจำวันไม่ว่าจะเป็นการไม่ขับรถเร็วเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะคาดเข็มขัดนิรภัยสวมหมวกนิรภัยชะลอความเร็วแล้วก็หยุดรถเมื่อมีผู้ข้ามทางม้าลายให้ทางแก่รถพยาบาลรถฉุกเฉินไม่ขับขี่ขณะเมาสุรานั่นเองนะคะคืออ่านข้อสามแล้วเนี่ยก็จะย้อนนึกกลับไปเคสของกดีอาของหมอกระต่ายที่ที่ทุกคนไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่ในเมื่อมันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะถึงจะเป็นการวัวหายแล้วล้อมคอกก็ตามแต่แต่เชื่อว่า ยังดีกว่าไม่ได้ล้อมน่ะนะเพราะฉะนั้นรู้ตัววันนี้ดีกว่าไม่รู้ตัวเลยนะคะอ่ะเพราะฉะนั้นก็ร่วมด้วยช่วยกันค่ะสัปดาห์นี้ในอำเภอต่างๆนะคะโดยศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนของจังหวัดพัทลุงแล้วก็ ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยของในระดับอำเภอค่ะสัปดาห์นี้ตลอดทั้งสัปดาห์เลยเขาก็มีการจัดสัปดาห์ การรณรงค์นะคะโดยใช้ชื่อกิจกรรมว่าการรณรงค์เพื่อลดอุบัติเหตุบริเวณทางข้ามนะคะตั้งแต่ ยี่สิบเอ็ด ถึง ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันนะคะใครอยู่ในพื้นที่อำเภอของตัวเองก็ไปดูได้ไปร่วมกิจกรรมได้บอกแล้วว่าแค่เสี้ยวแค่จุดเล็กๆที่มันจะสามารถจุดประกายความตื่นตัวความตระหนักให้กับเราได้ถือว่าคุ้มค่านะคะคุณผู้ฟังเพราะว่าปัญหาเรื่องของอุบัติเหตุเนี่ย คือคือพูดกันทุกวันเลยว่า มันเป็นเรื่องที่ล้อเล่นไม่ได้แล้วนะคะเอาเรื่องของอุบัติเหตุเอาเรื่องของการสูญเสียมาล้อเล่นกับพฤติกรรมที่เราประมาทแค่เล็กๆน้อยๆแต่ว่ามันอาจจะทำให้คนอื่นสูญเสียชีวิตเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะมันมีเคสแบบนี้เกิดขึ้นในในในบ้านเราเนี่ยเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นขอให้เป็นเคสรุนแรงที่ ที่เกิดขึ้นเป็นเคสสุดท้ายครั้งสุดท้ายก็แล้วกันนะคะแล้วก็ไม่อยากให้เกิดขึ้นกับใครเลยใช่ไหมคะถ้าใช่กด <laughs>